Sorry ass DJ.
เป็นไง สุดยอดเนี่ยอร่อยมากเลย โอ้โห ฟิน
สวัสดีครับ พบกับเชฟต๋อย พาเพลินแล้วก็
เชฟโซครับ
วันนี้โชว์วันนี้ทำอะไรเมนูอะไร
ตุ้งแซ่
กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
น้ำปลา
วันนี้เราจะมาทำกุ้งแช่น้ำปลานะเพื่อนนะ นะครับ กุ้งตัวใหญ่ ๆ นะครับ วันนี้เมนูนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งแช่น้ำปลาสูตรนี้นะครับ ร้านอาหารหลาย ๆ ร้านนะร้านดัง ๆ เขาก็ทำกันคล้ายๆแบบนี้นะครับ รสชาติของกุ้งจะเป็นไงหอม
หอมมัน
อร่อยนะครับ จะไม่เหมือนที่อื่นทั่วไป
ไม่คาว
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เหม็นคาวนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่า โอเคนะเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้เชฟโซนะครับ เป็นคนแกะกุ้งให้ดู แกะกุ้งนะครับ เรามีวิธีการแกะดูนะครับ เทคนิคในการแกะกุ้งแช่น้ำปลานะครับ นะครับ เราแกะเราก็จะเอาหัวออกนะครับ ดูนะครับ แกะง่ายๆ เทคนิคในการแกะกุ้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นกุ้งไซส์กลางๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ เวลาทำกุ้งแช่น้ำปลาจะได้อร่อยนะเพื่อนๆนะ
กุ้งขาวน้ำกร่อย
กุ้งขาวน้ำกร่อย
น้ำกร่อย
แนวนะครับ นี่ครับเป็นไงครับโอ้โห นะเพื่อนๆนะนี่คือในการแกะกุ้งหลายๆท่านหลายๆคนนะบอกว่าทำร้านอาหารทำไมกุ้งแช่น้ำปลาไม่อร่อยเป็นเพราะอะไรซอ
กุ้งเหม็น
กุ้งเหม็น
กุ้งไม่ได้คุณภาพด้วยแล้วก็แกะช้า
แกะช้า
ไปบี้หัวก่อนนี้
นะฮะ
ชอบแกะนี้เราแกะต้องบีบขี้มา
ครับ
บีบขี้ตรงหัวนี้แปะเต็มมือแล้วก็มาแกะนะ
ครับ แจกนะฮะ
แกะ เต็มเลยเขียวเลย
เกี่ยวเลย
แต่ของเรา รู้จักกันหลายปีแค่นี้
เทคนิคนะฮะ
กินเลย
จบ ดูนะเพื่อนนะเทคนิคในการผ่าหลังกุ้งง่ายๆนะครับผ่าปุ๊บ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 นะฮะแล้วก็เราค่อยมาดึง ขี้กุ้งออกทีหลังก็ได้นะครับจะสะดวกกว่าจะง่ายกว่านะครับ หลังจากที่เราผ่าเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะมาล้างตัวกุ้งนะครับ แล้วก็เช็ดความสะอาดของกุ้งนะเพื่อนนะ เพื่อนครับ หลังจากที่เราได้ผ่าตัวกุ้งเป็นไงขาวเลยไหมขาวนะครับ
DJ.
เดี๋ยวเราจะมาเรียงกุ้งครับ จัดจานให้สวยงามว่าการจัดเป็นยังไงมาเชฟจัดเลย นะครับโอ้โห
เรียงครับเรียงนี่คือ1
เรียง
2 3ใช่ไหมแต่ถ้าตองอ่ะ
ใช่โอ้โห นะตองก็เรียบร้อยเลยกินเรียบแล้ว
เรียบ
กินเรียบ อันนี้ถามจริงเชฟเวลาเชฟโซทำเนี่ย ทำไมต้องเรียงสวยจังเลยเนี่ยเพื่ออะไร
ความเป็นระเบียบ
เหรอ
สีสันก็ส่วนหนึ่งแต่สีเยอะมันก็ไม่อันนี้มันลายตา
นะครับ โอ้โหนะครับ
แค่เป็นระเบียบเป็นชั้นแค่นั้น
แค่เป็นระเบียบนะครับ การจัดจานนี้สำคัญที่สุดนะเพื่อนๆครับเวลาเราคิดจะกินกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียงไม่สวยนะครับรสชาติมันก็จะไม่อร่อยตาม
กร่อย
มันจะกร่อยนั่นคือในการจัดจานเราต้องจัดเรียงให้สวยนะครับ ตัวกุ้ง
ทำให้กุ้งมันกร่อยตามชื่อ
นะครับ เดี๋ยวเราจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาทำน้ำยำราด กุ้งแช่น้ำปลานะเพื่อนนะเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง เป็นไงครับ
ทำน้ำปลาราด
ทำน้ำปลาราดนะฮะ <laughs> นี่นะ
เพื่อนๆนะขนาดยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ใส่น้ำราดยังน่ากินแล้วครับเดี๋ยวเราต่อไปก็จะมาทำน้ำราดกุ้งแช่น้ำปลานะครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มราดตัวกุ้งนะครับเรามาดูเลยครับว่าวิธีการทำน้ำจิ้มราดทำอย่างไรอันดับแรก มาดูนะครับเพื่อน น้ำปลานะครับอัตราส่วนนะฮะดูให้ดูตามนี้เพื่อนๆนะ ดูนะครับน้ำปลาจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหมเชฟโซ2 นะครับ
หนึ่ง สอง น้ำมะนาว
แล้วก็
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะเพื่อนนะ
น้ำมะนาว
น้ำบะนาวนะครับ
หนึ่ง
หนึ่
แค่นี้
งช้อนนะครับ
เราก็คน แล้วเราก็
แล้วก็คนครับ
ราด
เราก็ราดก่อนใช่ไหมโซ
ใช่ ราดที่ตัวกุ้ง
อันนี้คือ step แรกนะครับของการทำ น้ำราดของกุ้งแช่น้ำปลานะเพื่อนนะ เพิ่มรสชาติให้ตัวกุ้งอร่อยยิ่งยิ่งขึ้น นะครับ ยังไม่เสร็จนะเพื่อนนะนี่คือแค่ step แรกต่อไปนะครับเราก็จะมาทำน้ำ จิ้ม
จิ้ม
น้ำจิ้มนี่คือต้องเป็นสูตรเด็ดจริงๆครับไม่ใช่ว่า จะมันโนมันเนะใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ซีฟู้ดปั่นหยาบ
พริก นะครับเราใช้พริกกระเทียมปั่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็
พริกกระเทียมรากไอ้ผักชี
รากผักชีนะครับ ใส่เลยโซกี่ช้อน ดูนะครับ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยนะครับได้หมดครับ อันนี้เรียกว่าธาตุแข็ง ธาตุอ่อนกินไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่
แต่ที่เห็นเหมือนพริกไม่ใช่นะครับผักชี
ผักชีนะครับน้ำปลานะครับใส่น้ำปลานะครับ
ก้านผักชี
ดูอัตราส่วนนะเพื่อนนะ1 2 3นะครับโอเคนะครับ
น้ำมะนาว
หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำมะนาวนะครับ1 2 3 เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็เราใช้
เอาเปรี้ยวน้ำหน่อยนิดนึง
น้ำตาลเพราะว่าเราไม่มีน้ำเชื่อม
ไม่มีน้ำเชื่อม ขี้เกียจ
เราใส่น้ำตาลแทนได้นะครับ
ครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งครึ่ง
1 ครึ่งนะครับช้อนครึ่งนะเพื่อนนะ แล้วก็
ขี้มีญี่ปุ่น
<laughs> นะครับ ซอส
ปลายซ้อน
เขาเรียกว่าผงนัวนะผงนัวใส่ไป
โมโนโซเดียมกลูตาเมต
ใช่นะครับใส่อยู่มาเท่านี้เพื่อนนะแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ในส่วนนี้นะเราจะใช้น้ำเชื่อมก็ได้นะครับใช้น้ำเชื่อมก็ได้ เห็นไหมครับโอ้โหกลิ่นหอมเชียวเชฟ เราทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเอาน้ำจิ้มตัวนี้ครับมาราดตัวกุ้ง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 ราดน้องกุ้งกุ้งกุ้ง
รู้สึกน้ำลายจะส่อกันนั้นนะ
นะฮะอันนี้นะครับบางถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารบางที่เขาก็จะแยกเป็นถ้วยไปแต่เราจะราดให้เพื่อนดูเลยครับอ่ะเชฟโซ
ดิบ
ราดเลย
ๆน้ำตาลละลายพอดี
นะครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่คือสูตร กุ้งแช่น้ำปลาร้านอาหารหลายๆร้านนะครับโดยเฉพาะร้านผับร้านบาร์ร้านอะไรนะโอ้โห จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าด
ปิดไปเล
นะปิดไปเลย
ย ทับไปเลย เพราะบางร้านใส่น้ำจิ้มให้
เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ กุ้งแช่น้ำปลาสูตรเชฟต๋อยกับเชฟโซนะครับนี่ครับน่ากินนะเพื่อนๆครับโอ้โห
ครับ
หวานเลยนะ
ถ้าไม่อายเราจะน้ำลายไหลให้ดู
ฮะ
กุ้งขาวอยากจะสุกให้กินแล้วเนี่ยใส
ยาย โอเคนะเพื่อนครับยังไงก็ฝากติดตามเชฟต๋อย พาเพลินนะครับแล้วก็เชฟโซด้วยนะครับ
โซครับ
มาเพื่อนๆเรามาลองชิมกุ้งแช่น้ำปลาสูตรเชฟต๋อยกับเชฟโซนะเพื่อนนะ เอาก่อน <laughs> เอาก่อน เอาก่อน
เป็นเน้นๆเลยนะ
เน้นๆอ๋อ ยั่วๆเพื่อน step แรก ไม่น่าเกลียดเลยมา เฮียมั่งเฮียมั่ง
หมดละ
มีนะเพื่อนนะ
ดอกเราทำจากมะเขือกินได้
นี่ไงเชฟ ขอบอกนะเพื่อนๆนะว่าสูตรนี้บอกตรงนะถ้าเกิดว่าใครลองทำดูนะครับร้านอาหารหรือร้านหรือกินทำกินที่บ้านก็ได้นะครับ ใครที่แบบอยากทำให้พ่อบ้านใช่ไหมนี่นะครับสูตรนี้โอ้โหเป๊ะเลย
ไม่บ้าน แต่
นะฮะ
เวลาถ่ายเงี้ยเซ็งทุกทีเลย ไม่มีเบียร์
นง
ไม่มีเบียร์ พริก
โชว์โชว์โชว์ โชว์หน่อยกุ้งหน่อย โชว์กุ้งหน่อย ดู ดู อีกตัวอีกตัว ดูนะครับนี่
เอาละ
มันต้องมีเนี่ย นี่ด้วยนะครับมะระ
เขือ
มะเขือ นะฮะดูนะเพื่อนนะ
สุดจริง
ตัวติ่งนะขอ จานนี้นะ ถ้าเกิดทางอาหารนะ200อัพ ใช่ปะ
หลายตัว ทำกินเอง ไม่ถึงร้อย ถึงร้อยแค่หลักกุ้ง
ฟิน ฟิน